สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่ในช่องชื่อของตัวเองนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะพาทุกๆคนนะคะ ไปโรงเรียนกันนะคะ เราสร้างเองกับมือเลย เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะเดี๋ยวกดไปที่นี่ก่อนนะคะ นี่นะคะ เจอแล้วนะคะกดเข้าไป ชึบ เดี๋ยวจะให้ดู เดี๋ยวจะแจก ID ด้วยนะคะ นี่มันแค่ไปมันแค่ โอเคค่ะ เราก็มาถึงแล้วนะคะ คือโรงเรียนที่มีชื่อนะคะ นี่ก็คือโรงเรียนที่มีชื่อว่า โรงเรียนหมาด่างนะคะ นี่เลยโรงเรียนหมาด่าง ถ้าใครอยากรู้ก็คอมเมนต์มากันด้วยนะคะ และนี่ก็คือสถานที่นะคะ คือตรงนี้เลยนะคะ คือมันอยู่ใกล้กับอันนี้เลยนะคะ เพียงแค่เราขี่รถแม่ ขี่รถมาได้เลยนะคะ ไปค่ะเดี๋ยวจะพาไป โรงเรียนหมาด่างมันมีอะไรบ้างไปดูกัน ที่แรกนะคะก็คือโรงอาหารนะคะ นี่เลยโรงอาหาร คนก็อาจจะเยอะนิดนึงนะคะ คนมันเยอะ ก็มีตู้เย็น นี่นะคะ เป็นโรงอาหารที่มีตู้เย็นแล้วก็แบบมีคนมาอะไรอะไรอย่างงี้เนาะ แล้วก็มีศูนย์รวมกิจกรรมที่อยู่ตรงนี้นะคะ นี่เลยคือศูนย์รวมกิจกรรม นี่ถัดมาตรงนี้นะคะ ก็คือห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำจะเป็นชายเป็นหญิงนะคะ ชายหญิงนะคะ ก็คือสองห้องนี้จะเป็นของผู้ชาย และอีสองห้องนี้ก็จะเป็นของผู้หญิงนะคะ แบบมานั่งได้เนาะ นี่ จะนั่งให้ดูนี่ค่ะก็นั่งไป นั่งเยี่ยวนะคะ นั่งอุจจาระปัสสาวะไปนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็น ก็ห้องแรกนะคะก็คือ ห้อง ดนตรีนาฏศิลป์นะคะ นี่นะคะแล้วก็เราตรงนี้นะคะก็เป็นฆ้องวงใหญ่นะคะ ก็อาจจะดูไม่ค่อยเหมือนสักนิดหน่อยนะคะ ดูไม่ค่อยเหมือนเลยนะคะ แบบปฏิแม่ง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 ได้นะคะ หรือแบบจะเอามาทำเป็นละครแบบละครผีๆก็ได้นะคะเนี่ย นี่นะคะทำได้เลยทำได้หมดเลยนะคะ นี่นะคะ ส่วนที่มันพื้นที่เหลือเนี่ยก็ทำเหมือนกับที่เราเคยทำนะคะ เคยบอกไปว่า เคยบอกไปว่าแบบให้นั่งยังไงอะไรยังไงนะคะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ไว้แบบ รำนะคะ แบบรำให้ต่อหน้าทุกคนดูได้ดูกัน แล้วก็มี อะไรอะไรให้ดูนะคะ ต่อมานะคะ ก็จะถัดออกมาก็จะเป็น ห้อง พักครูนะคะ มีเตียง มีตู้ นะคะ นี่เป็นตู้เลย แล้วก็มี หนังสือสมุดเตียงเนี่ย นอนได้เลยนะคะเนี่ย นอนเลยเนี่ย สบายสบายเนี่ยนะคะ นี่ห้องพักครูตรงนี้ก็แบบทำงาน ตรงนี้ก็ทำงานประชุมก็ได้อะไรก็ได้นะคะเนี่ยแบบประชุมเนี่ยประชุมนะคะ แล้วตรงนี้ก็คือห้องผู้อำนวยการนะคะ คือจะไม่ทำเป็นป้ายอะไรทั้งสิ้นนะคะ เนี่ย ห้องผู้อำนวยการก็จะแบบว่า ประมาณนี้เลยนะคะ โอเค ถัดไปนะคะ ห้องพักครูจะติดอยู่กับห้องเรียนนักเรียนนะคะ นี่เลยห้องเรียน มาเรียนอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ ก็แบบ เขียนหนังสือเอ่ยมองดูคุณครูเอ่ยนะคะ นี่ เป็นไง สุดยอดนะคะ นี่นะคะ ก็ ห้องนี้ก็เหมือนกับห้องแรกเลยนะคะ แต่จะเป็นปนะคะ เป็นป 1 2 3 4 5นะคะ นี่คือป .1 นะคะ อันนี้คือป .2 นะคะ ห้องนู้นคือป .1 ห้องนี้คือป.3 นะคะ ห้องนี้คือป.3 นะคะคือเราจะไม่ทำป้ายเพราะว่ามันเยอะเกินนะคะ นี่ เนี่ย อันนี้ครูคะอันนี้แหละ นี่นะคะ แล้วก็แบบมานั่งชมวิว ใครนั่งอยู่ตรงเนี้ยคือแบบดีมาก เนี่ย นั่งเบิ้งคุณครูแล้วก็นั่ง อันนี้ครูคะนั่งแบบชมวิวชมไม้ ชมต้นมุกต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยไป อย่างเงี้ยแหละ ถัดออกมา นะ จะเป็นห้องสมุดอยู่ตรงนี้ ห้องสมุดอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ แล้วนี่ก็แบบเป็นผู้คุมแบบนั่งผู้คุมอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยแบบนั่งผู้คุมแบบนั่งเก๊กๆท่าๆอะไรอย่างเงี้ยไป นะคะ เนี่ยแล้วก็แบบมีสมุดแล้วก็แบบหยิบสมุดออกมาได้นะคะ นี่ ก็แบบ ก็จะประมาณ6 นาทีแหละ ดูแล้ว นี่ตรงนี้เราก็สามารถต่อเติมได้นะคะ แบบว่าจะแบบ เป็น ที่อาบน้ำก็ได้เนาะ แล้วแต่เราคือแบบจะมานั่งเก๊กๆรอๆอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้ได้นะคะ เป็นหลังห้องสมุดเนาะ ส่วนถัดมาตรงนี้ จะเป็นห้องคอมพิวเตอร์ ห้องคอมพิวเตอร์นี่ตรงนี้ ใช่ไหม ใช่ ตรงนี้เป็นห้องคอมพิวเตอร์นะคะทุกคน นี่ห้องคอมพิวเตอร์ แบบว่ามีคอมพิวเตอร์เนาะ แล้วก็แบบสอนนักเรียนสอนอะไรไปอย่างเงี้ยเนาะ นี่นะคะ แบบว่าสามารถทำละครได้แบบว่า เออ เราทำการบ้านจนดึกจนไม่ได้กลับบ้านแล้วก็ไปเจอผีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ต่อมาห้องนี้ก็เหมือนกับตรงนู้นเลยค่ะ ตรงนู้นเลย นี่เลยสองห้องนี้ก็เหมือนกันเลยนะคะ <coughs> นี่นะคะ แล้วก็แบบตรวจดูทุกซอกทุกมุมเรียบร้อยทุกอย่างเป๊ะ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 เลยนะคะ แล้วตรงนี้ก็เป็นธงชาตินะคะ แบบว่ามาเคารพธงชาติอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เป็นสัญลักษณ์ของโรงเรียนหมาด่างนะคะ ใครอยากรู้ว่าทำไมถึงตั้งชื่อว่าโรงเรียนหมาด่าง ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย